วันนี้ก็อยู่กับผมเองของอาจารย์เมือง X เอนะวันนี้เราก็จะมาเล่น4-4เหมือนเดิมนะครับ Yes sir เล่น4-4 Yes sir Yes sir Yes sir มันจะซื้อเป็นปืนก๊อก18มา เอาแล้วเพื่อนจะรีบกาโคโน่ไปถึงไหน เราก็ได้หัวไก่มาด้วยนะท่านผู้ชมนี่หัวไก่ ก็ใช้มันไก่ยังไงล่ะไอ้นี่ มุกอะไรครับเนี่ย บายไปสู่เฮ้ย ยิงหัวแตก เพื่อนอย่างคมอะครับ แต่แล้วเพื่อนยิงหัวแตกหัวทุกเม็ด โอ้โห อุ้ยหัวแตก What the fuck is หัวแตก เอาซ้ำด้วย ใครได้ช่วยฉันทีจะตายแล้วเออ กูตาย ยิงสิเพื่อนยิงหัวโชว์หน่อย โอ้ยิงหัวโชว์เพื่อน ตายแน่ สวย เออมันละยาก เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนลองตายเพื่อน มันตายแล้วเพื่อน โห ยังเนียน แอบเนียนจริงๆ ตายเพื่อนเพื่อนตาย ลงตายเลยเพื่อน ตาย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 เพื่อน โอ้โหอยู่ตรงนี้เลยลือ โหดจัง ใช่โหดจัง ตายแน่เลยเพื่อน พันยาสิ ไปยิงเรียกมันทำไมเนี่ย เฮ้ย ยังโหด แป๊ก ตายกลางอากาศก็คิดดู ต่อไปเราจะซื้อเป็น Desert นะครับ นี่ Desert กับไอ้บอลลูกหนึ่งอ้าวไม่ซื้อไอ้บอล ที่จริงเรากะว่าวันนี้เราจะมาเล่นสร้างห้องแล้วก็มาหนึ่งหนึ่งกับออมสินนะ แต่ไม่เอาดีกว่าเปลืองบัตร ไม่ใช่บัตรสร้างห้องไอ้คู่หูจอมป่วนนะเป็นบัตรสร้างห้องไอ ของแท้อะแต่ไม่ใช่บัตรสร้างห้องสีแดง ได้กระโดดหัวตะกี้นี่โคตรเท่ เป็นอยู่ไหนเจ้ย ข้างบนนี้ก็ยิงจัง เสียตายเสียตายกับ นั่นเพื่อนตาย ทำไมต้องไป ยืนยิงแบบนั้นล่ะเพื่อน โอ้โหแล้วเราจะรอดไหมนี่ นั่นว่าแล้วว่าเพื่อนแตก จะลองแตกเพื่อน โอ้ โหหัวแตก โอ้ว่าแล้วโดนยิง โอ้ คนเยอะเกิน แตกเลย มา ต่อไปเราจะซื้อเป็นปืนอะไรดีนี่คอมสัน เฮ้ยเราจะซื้อเป็นคอมสันนะครับ มา รู้ว่าตอนนี้เราจะแพ้หรือเปล่า หนึ่งหนึ่ง เพื่อนยิงอะไรนะเพื่อน เฮ้ยคน มาอีกแล้ว โอ้ยดีเซิร์ต ไม่โดนหัวเลย นั่นว่าแล้วเพื่อนแตก แต่คู่เลยเนี่ยนะ เกินไปไหมเพื่อนให้เราสู้อยู่คนเดียว ว่าแล้วแตก โหแล้วเพื่อนเพิ่งมาเนี่ยนะ แพ้เลยเพื่อน ตอนนี้เราก็จะเล่นเป็นปืนอะไรดี คิดไม่ออก เอาดีเซิร์ต แล้วก็เอาคอมสันแล้วกัน เราชอบปืนรัวๆนะ ปืนรัวๆมันลากหัวง่ายดี แต่ดีเซิร์ตสำหรับผมง่ายลากหัวง่ายมาก M500 ลากหัวโคตรยาก ดิง ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับฝีมือด้วยหรือเปล่า มีใครยิงลูกซองนะ สี่เพื่อน สวย ไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะแพ้หรือเปล่านะ มีคน หมวกแตก อู้โดนยิงโดนยิง ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว เพื่อน แล้วว่าชื่อ BSIUK เลย ตัวไม่เฟี้ยวเลย ไม่เป็นไรอัดตัวไม่เป็นไร เราจะเล่นอัดตัวหรือไม่อัดตัวก็เรื่องของเรานะ ปึ๊บ <coughs> ใครจะเอาซองก็มาเอานะ อย่าให้ซอง อุ้ยเห็ด ขอบคุณครับ ระเบิดไม่ใช้ คนจริงเขาไม่ใช้ระเบิดกันหรอกเว้ย อันนี้4 คิว อันนี้อาจจะเล่นนาน ถูกกันแล้ว ไม่โดนหัวเลย ไม่รู้ว่าตานี้เราจะแพ้หรือเปล่า โอ้ หลังเข้า แล้ว โอ้ยมา ช่วยหน่อยเพื่อน แตก ไว้ หมวกแตกเลย ดึก โอเคเราดีใจกันมา เอ้ยตัวนี้มาให้เราทำไมเราไม่ใช้เพื่อน ดึง ดึงดึงดึง ดึง ดึงดึงดึงคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ แล้วเราก็ต้องตัด ตายปะเนี่ย ใครยืนนิ่งๆอยู่ตรงนั้นอะ ไม่โดนหัวเว้ย เดี๋ยวละ ไม่โดนหัวเลย ดู มาแล้ว เออตั้งไม่ได้ เออโอ้โหมันตั้งไม่ได้ โอ้ตั้งไอวอลไม่ได้นะคุณผู้ชมไม่แพ้แน่เลย คือมันตั้งไอวอลไม่ได้อะ จะให้เราทำ เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน ใจเย็นตายแน่เลย มันโดนบีบตายเพื่อนมันโดนบีบตาย อ้าวมันไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นนี่ โอ้ยว่านี่กันมูนี่จะรอเด็กแบกู คือเจไม่น่าแก้ไอโวเลยนะคือแบบ แก้ไอโวปุ๊บเราเล่นไม่ได้เลย โคตรเบื่อ โอ้โห เราขอตัดภาพตอนที่เล่นจบเลยนะ เหลือแค่สองคนเองอ๋อ ทำไมเหลือแค่สองคนนี้ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะชนะหรือเปล่าก็ว่ามันเหลือแค่สองคนน่ะ จะชนะได้ไงอ่ะ ทีมมันเป็นบอลอย่างแค่หนึ่งคนเอง แต่ตั้งไอ้วัวตั้งสองอัน
Nope. Nope.
โอ้ยไม่โดนหัว
Nope. Nope.
นี่ไงหัวแตกดิมันจะยิง จะเข้าบ้านมัน เฮ้ยโอ้คน
Nope.
เฮ้ยตรงนู้น หนีก่อนครับหนีก่อน ปัญญา
มากๆเลย
จุ๊บโอเคปัญญาเสร็จแล้ว โอเคจัดไป เฮ้ยเพื่อน
Nope, nope, nope.
ไม่ใช่อะไร เฮ้ยมันตึงกันยังวะ
Nope, nope, nope.
ดูสิ
Nope, nope. Nope. Nope, nope,
เพื่อน
nope, nope, nope.
บอกให้ลงมา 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 แล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยไปแล้ว